ไปดูคลิปนะครับว่าการจัดเรียงให้นักเรียนหาได้ง่ายนั้น เพราะว่ามีนักเรียนถามเข้ามาหลายคนนะครับ คุณครูหนูจะหา New Say Hello สี่หน้าที่ ยี่สิบ หาอย่างไรหาไม่เจอ นะครับ มี สอง วิธีนะครับนะก็คือให้เข้าไปที่ในช่อง krunan Channel นะครับนะ แหมถ้าคุณครูจะ เขียนให้ เอาเป็นว่าวันนี้นะไหนๆก็สอนจบแล้ว นักเรียนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับในช่อง Google ตรงนี้ว่า krunan Channel นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคย เข้าในช่อง krunan Channel นะครับ เขียนว่า K R U N A N นะครับ krunan C H A N N E L แล้วก็เคาะ Enter นะครับนะ ก็จะเห็นว่า krunan Channel ขึ้นมาอยู่อันดับแรกเลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พอเข้าไปในช่อง krunan Channel ได้แล้วครับนะ ถ้าต้องการที่จะหาคลิปในการที่จะเรียนหาไม่เจอ ให้กดเครื่องหมาย แว่นขยายตรงนี้เลยนะครับนะ นี่ถือว่าเข้ามาในช่อง krunan Channel แล้ว ถ้าถามตรงถามตรงนี้นะครับนะจะเป็นคลิปของคุณครูอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าค้นหาตรงนี้นะครับ จะเป็นคลิปของยูทูบเบอร์ทุกคนเลยในโลกนี้นะครับ ถ้าเราเขียนว่าหลักการใช้ verb to be ก็จะขึ้นมาให้หมดเลย แต่ถ้าใส่ตรงนี้หลักการใช้ verb to be จะขึ้นเฉพาะของครูอภินันท์เพราะฉะนั้นให้นักเรียนถามตรงนี้นะครับว่า new say hello นะครับ new say hello อ่านี่คุณครูกำลังสอนป .สี่ อยู่นะครับ ก็ใส่ new say hello สี่ ป .สี่ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะครับ และเขียนภาษาไทยว่าหน้า ยี่สิบ อ่าสมมุตินะครับ ก็เคาะ enter ลงไปเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วหน้า ยี่สิบ ขึ้นมาทั้งในส่วนที่เป็น workbook นะครับ เห็นไหมครับนั่นน่ะหน้าปกจะเป็น workbook นะครับ ตัวสีฟ้าแล้วก็เป็น student book นะครับ ขึ้นมาทั้งสองแบบเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนให้ใส่อย่างนี้นะครับนะลูกในการที่หาหน้า หรือนะครับอีกวิธีหนึ่งตอนนี้คุณครูพี่นันทำไว้แล้วนั่นก็คือให้กดตรงที่ playlist นะครับ กดที่ playlist นะครับ ที่ playlist นะครับ คุณครูจะแบ่งหมวดหมู่ให้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้นั่นก็คือวิดีโอที่ชื่นชอบนี่คือไม่ต้องไปดูนะครับนะคือวิดีโอที่คุณครูไปกดถูกใจหรือว่าลูกลูกของคุณครูมากดถูกใจ คลิปไหนจะมาปรากฏอยู่ในนี้นะครับ อันนี้จิปาถะก็คือวิดีโอต่างๆ ที่คุณครูอัปโหลดลงไปในช่อง krunan Channel นะครับ ตรงนี้ธรรมะสุภาษิตคำพังเพยนะครับ ที่คุณครูได้บันทึกลงไปในช่องก็มารวมอยู่ในนี้หมดแล้ว นี่เฉลยข้อสอบโอเน็ตนะครับ วิชาภาษาอังกฤษป .หก ม สาม ม หก ก็อยู่ในคลิปนี้หมดเลย เป็นหมวดหมู่หมดแล้วนะครับ อันนี้พิเศษหน่อยนะครับ เสียงเพลงจากครูนันอ่าใครจะกดเข้าไปดูก็ได้นะครับว่าเสียงร้องพอที่จะชกมวยได้ไหมนะครับนะ ประชาสัมพันธ์ช่อง krunan นี่คุณครูได้ประชาสัมพันธ์ช่องแบบไหนบ้าง แฟ้มพิชาชานำสีใหม่ลูกชาย krunan เล่นฟุตบอลนี่ก็มีนะครับเป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนี่เลยนะครับหลักการใช้ไวยากรณ์ที่สำคัญต่างๆมีทั้งหมดยี่สิบคลิปนะครับดูจำนวนได้จะขึ้นเลขยี่สิบมานะครับ ก็มียี่สิบคลิปหลักไวยากรณ์ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ New World หนึ่งของชั้นม หนึ่งนะครับมีหกสิบหกคลิป ตรงนี้นะครับเป็นม สามนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดหน้านะครับนี่ ถ้าคุณครูเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะหายไปนะครับนะจะขึ้นไปว่าเล่นทั้งหมดให้ให้ดูว่านี่ เอ็กซ์ สาม นะครับมีหนึ่งร้อยสิบแปดหน้าเอามาดูนี่เลยนะครับมีเยอะนะครับนะเพราะคลิปของคุณครูตอนนี้ หนึ่งพัน กว่าหน้าแล้วนะครับหรือ หนึ่งพัน กว่าคลิปเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเข้ามาหาใน playlist ก็ได้นะครับนี่คือ Incredible English ป สี่ นะครับมีห้าสิบสามหน้า แล้วถัดมาก็ New Zero หกนะครับป หก มีหนึ่งร้อยสิบสองหน้า อันนี้ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับในส่วนอ่านี่เป็นส่วน Workbook ส่วนเป็น Student Book นะครับก็คลิปนี้เลยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหน้า อันนี้นะครับ New Zero ป ห้า นะครับในส่วนที่เป็น อ่า Workbook หนึ่งร้อยหน้าในส่วนที่เป็น Student Book หนึ่งร้อยสี่หน้าป หก ป ห้า ป หก ในคุณครูทำจบแล้วนะครับแต่ป สี่ ยังไม่จบที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับก็คือนี่นะครับเห็นไหมครับป สี่ Workbook ทำไปแล้วแปดสิบสามหน้า ส่วน Student Book นะครับได้หน้าที่เจ็ดสิบสามวันนี้ก็มาไลฟ์หน้าเจ็ดสิบสี่ต่อจนถึงหน้าที่แปดสิบเดี๋ยวคุณครูก็จะอัปโหลดลงไปเพราะฉะนั้นลูกการที่จะหาว่าหน้าไหนนะครับก็มาหาใน playlist นี้ได้เลยนะครับ นี่คืออีกวิธีหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในการสตรีมสดคุณครูอภินันท์ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามนะครับในช่อง krunan Channel นะครับคุณครูหลังจากทำ New Say Hello โฟร์จบนะครับนะของป สี่ ตอนนี้ก็มีท่านผู้ปกครองคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ช่วยสอนเล่มนั้นเล่มนี้นะครับก็ขอเรียนแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่า คุณครูจะรับไว้พิจารณานะครับ ว่าจะทำเล่มนั้นเล่มนี้ให้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ที่ความ ความสะดวกนั่นก็คือว่าคุณครูต้องส่งอีเมลนะครับส่งไลน์ส่งแชทไปขออนุญาตจากสำนักพิมพ์นั้นๆนะครับถ้าสำนักพิมพ์นั้นๆอนุญาตมานะครับหนังสือเล่มนั้นคุณครูถึงจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองผู้ปกครองหรือว่านักเรียนต้องการให้ทำเล่มไหนนะครับก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับนะในใต้คลิปก็ได้นะครับเพราะคุณครูเข้ามาดูในคลิปทุกวันนะครับแล้วก็มาดูคอมเมนต์ก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับไม่เคยข้ามแม้แต่คอมเมนต์เดียวนะครับทุกคอมเมนต์คุณครูตอบให้หมด แต่ขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะครับลูกๆเด็กๆนะครับตัวเล็กๆเนี่ยอย่าเขียนคอมเมนต์อะไรมาที่มันไม่สุภาพนะครับนะ นะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับก็ขอจบการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามติดตามชมผลงานของคุณครูนะครับ โอเคครับวันนี้จากไปก่อนครับสวัสดีครับผม
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.